ผู้มีบุญทุกคน
ท่านฐานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย สุภาษิตในบทนี้ในวันนี้ นิมิตตัง สาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี ความกตัญญู เป็นสิ่งที่ลูกพึงรู้เอง ความกตัญญู เป็นสิ่งที่ ศิษย์พึงรู้เอง พ่อแม่จะบอก ไอ้หนูไอ้หนู เมื่อพ่อแม่แก่แล้วนะ กตัญญูต่อพ่อแม่นะลูก อุปัชฌาย์อาจารย์จะบอก ท่าน เมื่อผมชราภาพลง ขอท่าน ได้โปรดช่วยประคับประคองพยุง ช่วยเหลือผมด้วยนะ ไม่มีใครบอกเช่นนี้ แต่เป็นสิ่งที่ศิษย์ เป็นสิ่งที่ลูกพึงรู้เอง ลูกผู้มีความกตัญญูกตเวที ก็จะรู้ว่าพ่อแม่แก่ชราลง ก็ จะดูแลและเอาใจใส่ พ่ออยากกินอะไร อยากกินข้าวต้ม อยากกินปลาเค็ม อยากกินเกี๊ยมฉ่ายก็หามาให้ พ่อ อยากนอน สบายสบายใจ ก็ติดแอร์ให้ พ่อแม่ อยากที่จะไปโน่นไปนี่ก็พาไปเที่ยว นั่นคือความกตัญญูกตเวที ครูอาจารย์ก็เฉกเช่นเดียวกัน ท่านอายุมาก สุขภาพร่างกายไม่ดี ไปไหนก็เอาไปด้วย และเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ น่าดีใจกับน่าอนุโมทนา กับพี่สมสวย หัวหน้านครหลวงภาคหนึ่ง เป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทียิ่งนัก นั่นก็คือว่า ดูแลพ่อแม่ยามแก่ชรา เอาใจใส่ และก็ คอยดู นอนดูเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ หาได้ยาก ปลีกงานต่างๆไปดูแล นอกจากนั้นงานของครูอาจารย์ ที่จะสืบเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี ทุกสิ้นเดือน ท่านก็จะนำเกี่ยวกับเรื่องผลไม้ ถวายพระมหาเถระ ทำมายาวนาน นับแต่ท่านพระมหาเถระท่านทำไว้ หลังจากนั้นก็ทำต่ออย่างสม่ำเสมอ เป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา ว่าเอ้า คนเช่นนี้เป็นคนกตัญญูกตเวที นอกจากนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ งานต่างๆที่พึงมีพึงเป็น งานเกี่ยวกับเรื่องงาน ของหมู่คณะก็ไม่เคยขาด ทำได้ดี ทำได้งามอย่างสม่ำเสมอ ขอบุญกุศลที่คุณสมสวย ได้มีโอกาสตั้งใจทำ อย่างตั้งใจตลอด ขอให้ด็อกเตอร์สมสวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ด็อกเตอร์สมสวยสง่างาม ขอให้ด็อกเตอร์สมสวยเข้าถึงธรรม เห็นความสว่าง เห็นความใส เห็นความนิ่ง เห็นความเย็น ในปัจจุบันชาตินี้ด้วยเถิด